ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์อยู่นะครับ ครับ คลิปนี้ผมจะทำแกงผักกาดเขียวปลีนะครับ ใส่ซี่โครงหมูนะครับ ครับ ส่วนประกอบก็มีดังนี้ครับ ก็จะมีผักกาดเขียวปลีนะครับ สองหัวนะครับ ซี่โครงหมูจำนวนหนึ่งนะครับ น้ำสะอาดหนึ่งถ้วยนะครับ ส่วนประกอบของพริกแกงนะครับ ก็จะมีตะไคร้ครับ พริกแห้งครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ถั่วลิสงครับ ล้างสะอาดนะครับ กะปิครับ แล้วก็กระเทียมครับผม ครับ ส่วนประกอบของเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีน้ำมันพืชครับ ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ เกลือครับ เกลือนี่จะใส่ตอนสุดท้ายนะครับ ถ้ามันขาดรสเค็มก็เติมครับ ถ้าพอดีก็ไม่ต้องเติมครับ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมของผักชีนะครับ อันนี้ใส่ตอนท้ายครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยครับผม อันดับแรกนะครับ ก็จะเอาผักกาดมาแกะครับ แกะเพื่อเอาไปล้างก่อนนะครับท่านผู้ชม ตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวไปล้างกันครับท่านผู้ชม นี่ผมจะตำพริกก่อนนะครับ พริกล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ ใส่กระเทียมนะครับ ตะไคร้ครับ ใส่ถั่วลิสง ใส่กะปิครับ โอเคแล้วครับ ผมจะใส่น้ำล้างครกครับ เปิดแก๊สครับผม ใส่น้ำมันพืชครับ ใส่พริกแกงครับ ใช้ไฟอ่อนสุดครับ คั่วพริกแกงให้หอมครับ ใส่หมูครับ เหยาะน้ำนิดหน่อยครับ เพิ่มไฟหน่อยครับ ใส่ซีอิ๊วครับ ใส่ซอสครับ ซอสหอยนางรมครับ คนก่อนครับผม คั่วหมูให้พอสุกครับ ใส่ผงปรุงรสเลยครับ พอหมูสุกนิดหน่อยนะครับ เติมน้ำลงไปครับ ผมจะตุ๋นหมูให้เปื่อยก่อนนะครับ ปิดฝาไว้ครับ นี่ผมก็จะมาล้างผักกันครับ การล้าง ก็จะล้างตรงก้านครับ เพราะว่ามันมีสิ่งสกปรกอยู่แถวๆนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอามาหักครับ หักเป็นชิ้นครับ โอ้โห โอเคแล้วครับ ต้มมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ทีนี้ผมก็จะเอาผักใส่แล้วครับ คน ทิ้งไว้ก่อนครับ รอให้ผักมันสลดก่อนครับ ผมจะเติมน้ำหน่อยนะครับ รู้สึกว่าน้ำมันแห้งครับ ปิดฝาครับ นี่ผมจะเช็คดูนะครับ ว่าเปื่อยไหมนะครับ เอาผักเช็คดู อันนี้ยังไม่เปื่อยครับ ต้องรอให้ผักเปื่อยก่อนครับ ตอนนี้มันยังไม่เปื่อยนะครับ ต้มต่อครับ เดี๋ยวจะชิมดูก่อนครับ ผมจะเติมเกลือนิดนึงครับ ไม่เยอะนะครับ เช็คดูผักว่าเปื่อยหรือยังนะครับ ครับ เริ่มเปื่อยแล้วครับ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวขอต่ออีกสักนิดครับผม โอเคแล้วครับผม อร่อยครับ เพิ่มเกลืออีกนิดครับ แก๊สแล้วครับผม ใส่ผักครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม สำหรับแกงผักกาดเขียวปลีนะครับ ใส่ซี่โครงหมูนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ รสชาติแบบบ้านๆนะครับ แต่อร่อยมากนะครับผม เข้มข้นนะครับ รสชาติ เป็นเมนูที่ชาวบ้านนิยมทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เอามาเป็นกับข้าวที่คอยต้อนรับญาติมิตรพี่น้องนะครับ ที่มาในบ้าน เวลามีงานมีการอะไรต่างๆในหมู่บ้านนะครับ ก็จะนิยมทำกันนะครับ ให้ญาติพี่น้องได้กินกันนะครับ ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ถ้าท่านชอบเมนูอาหารพื้นบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์ของผมด้วยนะครับ ผมก็จะนำเสนอเมนูอาหารพื้นบ้านต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมและได้ลองทำตามดูนะครับ ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ รสชาติอร่อยครับ ลองทำดูนะครับท่านผู้ชม ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาครับท่านผู้ชม มากินข้าวด้วยกันครับ แกงผักกาดใส่ซี่โครงหมูครับ อร่อยครับ ข้าวติดมือครับ ข้าวติดมือก็ใช้น้ำมันครับ น้ำมันพืชครับ ทามือครับ อร่อยมากครับท่านผู้ชม ครับ ยังไงก็ลองไปทำตามดูนะครับท่านผู้ชม อร่อยครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ในการทำแกงผักกาดแบบสไตล์ของนายรงค์นะครับ รับรองว่าอร่อยเด็ดครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปของผมนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ